ก็ถ้าถามว่า TGE เราถือกำเนิดมายังไงนะครับ ต้องบอกว่าเราเริ่มจากการ เราทำ สวนปาล์มน้ำมันมาก่อนนะครับ แล้วก็เรามีการพัฒนาธุรกิจเรื่อยมานะครับ จนกระทั่ง ปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำธุรกิจผลิตพลังงานสะอาดแบบครบวงจรทีเดียว อย่างที่เรียนนะครับว่าพอเราตั้งโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มเนี่ยนะครับ เริ่มแรกทีเดียวเนี่ยเราก็ใช้ผลผลิตของเราเองเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นวัตถุดิบในการ ผลิตน้ำมันปาล์มหลังจากที่เราสกัดน้ำมันปาล์มเสร็จเนี่ยในกระบวนการผลิตนะครับก็จะเกิด by products นะครับ ตัวที่สำคัญก็คือตัวทลายปาล์มเปล่านี่แหละ ซึ่งในอดีตเนี่ยมันเอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเอาไปกำจัดทิ้งนะครับ ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ต้องบอกว่า ช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่มีโอกาสดี นะครับเนื่องจากทางภาครัฐเนี่ย ได้มีนโยบายนะครับที่จะรับซื้อไฟฟ้าจากภาคเอกชน นะครับทางกลุ่มก็เลยตัดสินใจตั้งโรงไฟฟ้าชีวมวลขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับทีนี้อย่างที่เรียนนะครับพอธุรกิจเราโตขึ้นเนาะ เรามีโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก2โรง ไอ้วัตถุดิบเนี่ยเริ่มไม่พอครับต้องทำไงทีนี้ก็ต้องไปหาจากภายนอกแหล่งภายนอกของเราเนี่ยนะครับเราก็ซื้อทลายปาล์มเปล่าเนี่ยแหละครับแรกๆนะครับจากเกษตรกรแล้วก็ชุมชนที่อยู่รอบๆข้างเรานะครับกระแสไฟฟ้าที่เราผลิตได้นะครับต้องบอกว่า เรามีรายได้ที่มั่นคงจากการที่เราขายอยู่2ส่วนนะครับกระแสไฟฟ้าส่วนใหญ่ที่เราขายเนี่ยเราขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเป็นสัญญาระยะยาว ตั้งแต่ 15-20 ปีขึ้นกับโครงการนะครับว่าเป็นโครงการไหนอีกส่วนหนึ่งก็คือเราขายให้คืนให้กับเราขายไฟฟ้า แล้วก็ไอ้น้ำด้วยนะครับให้กับกลุ่มของเราเพราะว่ากลุ่มของอุตสาหกรรมของเราเนี่ย 4,500 ไร่เนี่ยเราก็ต้องใช้ไฟเหมือนกัน